แต่ว่าบ้านโคกเล่า คล้องนั่นแหละ
เดี๋ยว
โพลีโนพอด
แล่นเขาห้องที่ยัง
การสร้าง
ไปพ่อเลขอยู่ใน
ไปเลยร้านในนั้น
ไปพ่อเลขแล้วอยู่มังหันอยู่กองถูก
ไอ้สยาม เอ้ยนั่น
มึงบอกให้แกยังพ่อใหญ่บอกให้มึงมาไล่สดให้เราดิ
อยู่ลำดวนฟาร์ม
300 ไล่สดให้พ่อใหญ่
แต่ว่าต้องซื้อถึงมองได้ยังไง
เอาก็เว้าแล้วเนาะไอ้สีคอยกินเหล้าออกแล้วก็ไปลงเฟซไล่สดให้เป็นเด็กเมา
ขัดยาตัวนี้ต้องไปลำดวนฟาร์ม ไปก็บอกเอาสร้างบินเดียวก็
โอ้ยบัดนี้
แต่ว่าแพทย์
นักหัวเขานักหัวเขาแล้วบัดนี้
ค่ะ
พอช่วงเขาสีดนี่ช่วงเขาสีดนี่บ่กินดอก แต่ว่าถ้าเขาออกไปแล้วออก
แต่จังหวัดกิน
อาบน้ำแล้วย้อนกลับออกไป
โอ้ย ตายยาก ยังบ่ทันได้ผัวสอง เอาผัวสอง ไปก็คือกันตัว
ยันตีนี่ครับ
บ่ยา มันไม่ขึ้นเลยแม่
เขาใส่เบิดเลยบ่
อย่ามาไล่กูเด้อ จะมาไล่ พวกญาติ เออท่านบักสัก
โอ้อันนี้แม่ช่างบอก
ตามโตเด้ออาจารย์
โอ้โอ้สาธุ จำว่าได้จำว่าได้
เอ้ยยัน คนมาค่ะ นี่ร้านกับช่วงปากช่วงค่อยร้านนี้มั้ง
โอ้บ่บ่ อันแล้วอาจารย์ เพราะว่าเขาอันแล้ว อันเมิด
เอาดองใจมาสั่นว่า ของพ่อเนี่ย พ่อแม่เนี่ยเก่าเนี่ยก็ดี
กินดาว
เอาคุณ มีเงินกับมีทอง
มีใครไหม
อันนั้นอยู่ในหันบ่อยพอ เป็น
เอาสัก3 ลูก
เอามาสองถุงเขาแทงงูเพิ่นเบิดเหรอเดี๋ยวอยู่ขวดนึงเด้อ
โอ้ยพอว่าไปใส่ถุงน้ำเด้อ
ไล่คนเนี่ยบอดไล่คนเบิ่งหลาย
เสาโทอยู่นี่
ได้เป็นโทษได้ประโยชน์บ่ฮู้ดอกทางเลย เนี่ยอย่าไปถืออันเราโทษไก่รถที่หลาย
คนแล้วพอดีเห็นบ่คนแล้ว
เหลืออีก4 นาทีนะครับ
ยังมาถึงเวลา
ถึงเวลาเพิ่น
9:05
ที่ไหน11แล้ว
เบิ่งเรื่องเดียวกันเบิ่งเรื่องเดียวเบิ่งเรื่องเดียวนาฬิกา นาฬิกาเบิ่งเรื่องเดียวอย่าเบิ่งหลายเรื่อง
โอ้ยนี่ราคาตั้ง18,000ไหม ไม่ใช่อะไรราคาน้อย
ของผม13,000อาจารย์ ของผม13,000 9:11 9 นาทีแล้ว
อ้าวรวมกันไปแล้วเวลาไหน
11 11แล้วนี่
กระบวกลบคูณหารกันคือบังไฟ ที่พูดมาทั้งหมดเวลา9 นาฬิกาเหมือนกันทั้งหมดเลย
9 นาฬิกาหมด
มวนแท้
เอาไป19 11แล้วก็เลยไป19ต่อ 9เหมือนกัน
ยามใดก็ดีละ
นี่แหละ9 นาฬิกาพอดีเลย
อืม
ผู้ใดล่ะลูก
โอ้ย
ฟังนั่นล่ะฟังนั่นล่ะ
ได้ละของขลังไม่เหล็กวะถามหาแต่เหล็ก
ได้เลข
นั่นนางน้อยพุ่น
อืม
โอ้ยปลาลืด
ตรงเทียน
อันเดียวกันกับของแม่โตเลยแม่โตโตมากอย่างคักเลย มากคักเพิ่นขอแต่มื้อแรกเพิ่นได้แต่มื้อแรกตัวเดียวกันก็ตัวนี้ปะนะ
ตัวเก่าจะ
ตายมันก็สิโพดเถอะเนาะ
ดีนะมาเจอกันอีก
อืม
เจอกันจนหวยออกอีก
จ้าจ้านางจ้า บอก โอ้ใส่ทุกผมพอดานางหน่อย
ใส่ทุกเลยตัวนั้น
อ๋อ จ้าจ้าโอ้นางหน่อยใส่ ไป ให้ครบ
อืม
นั่นใส่หรอใส่ให้หรอ สาธุสาธุ
ยามใดก็ดีละอืม
นี่แหละ9 นาฬิกาพอดีเลย
ผู้ใดล่ะลูกฟังนั่นล่ะฟังนั่นล่ะ
โอ้ย ได้ละของขลังไม่เหล็กวะถามหาแต่เหล็ก
ได้เลข
นั่นนางน้อยพุ่น
อืม
โอ้ยปลาลืด
ตรงเทียน
อันเดียวกันกับของแม่โตเลย แม่โตโตมากอย่างคักเลย มากคักเพิ่นขอแต่มื้อแรกเพิ่นได้แต่มื้อแรกตัวเดียวกันก็ตัวนี้ปะนะ
ตัวเก่าจะ
ตายมันก็สิโพดเถอะเนาะ
ดีนะมาเจอกันอีก
อืม
เจอกันจนหวยออกอีก
จ้าจ้านางจ้า บอก โอ้ใส่ทุกผมพอดานางหน่อย
ใส่ทุกเลยตัวนั้น
อ๋อ จ้าจ้าโอ้นางหน่อยใส่ ไป ให้ครบ
อืม
นั่นใส่หรอใส่ให้หรอ สาธุสาธุ เออลูกหลานก็จะได้เพิ่งพาไปบุญนี่ล่ะตัว
ลูกหลานเหลนหลอน
ลูกหลานนี่ล่ะ
โหลนแล้ว บ่ทันถึงโหลนเลยตายก่อน
บ่ตายดอกว่าบาปบ่หลนจังได๋เจ้าสิได้หลนอยู่
ไปได้เลยแม่
เออน่ะ
ลูก
ได้เหลนแล้ว
นี่พ่วงนี่นั่นละโหลนข่อย
โอ้
ลูกอีหน้าลูกอีพ่วง
จ้าจ้านี่ ไปล่ะมา
เฮ้ย
ไปโตไปหยอดหลุมลูกไป
ไปสลุมสลุมนี่
นี่ล่ะผู้โตแทนพ่อแม่
แม่แน่นี่เขาจะเอาเร็วไม่อาจารย์ไม่เหยียบ
ไปที่เราไปเหยียบก็แม่
คนเหยียบคนเหยียบ
ไม่ให้หลวงพ่อเหยียบบ่ จับแล้ว จับเลยจับเลย
คนมาทำพิธี
โอ้ย เอาแดดออกมาคือห่อนเลย แดดออกมาคือห่อนมานำกันเถียงกันมันทุกแทงเราแล้วขึ้นมา
จับ
เอ็ม แมงวัน สองตัวมือเดียว
ตัวใน มันแตกมันขยาย
มีแต่แม่ใหญ่ ท้องเอ้ย